ตรงนี้เลย
โอ้โหตัววีผมก็ไม่สามารถแบกใครได้นะเว้ย รอบนี้คือแบบว่าลงพีคเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอรอบที่แล้วก็คือลงบริเวณตรงนี้เหมือนกันคลิปที่แล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอทำการฟาร์มของก่อนนะหาของก่อนหาของก่อนอาจจะไม่ได้ไปแบกใครเลยทุกคนนะผมก็อาจจะทำตามเหมือนคลิปที่แล้ว
มันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บมาก
วิ่งเก็บเหรียญเหมือนเดิมครับทุกคนครับพยายามหาเก็บเหรียญเหมือนเดิมเผื่อแบบทีมเราจะล้มไปก่อนโอ้โหข้างในน่าจะมีเยอะแล้วนะบริเวณข้างในพีกอะโอ้โหล้มแล้วหนึ่ง
ๆเอ้ย เออ
ไม่ได้การแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถแบกได้หรือเปล่านะเพราะว่าล้มไปอีกแล้วสองแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งคนจะไปสู้ดีไหมเอ่ยเดี๋ยวผมขอทำการถอยทัพก่อนละกันโอ้โหเพื่อนล้มไปละหมดตี้แล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวไม่ใช่ละหนีก่อนครับตอนนี้ผมมีแค่สองร้อยเหรียญไม่รู้ว่าจะไปสามารถชุบใครได้นะ
แล้วก็เหลือตัววีของเรา
ตังไม่พอนั้นด้านหน้ามีเหรียญโอเคครับผมมีอยู่เจ็ดร้อยเหรียญนะไปไปไปอุ้ยได้มาเก้าร้อยเหรียญ